ได้ดิน ได้ดินมาเล่นแล้วค่ะ
โอ้ข้างนู้นว่าเราดิ้งมา ดูพอเนี่ยนะตาย มันแก้วมันมอยอยู่ เบอร์ติดไม้นะก็มาทายเพื่อนทายโปรเจียงก็ล่าง ทายเจียงห้อยเจียงตัดสู้สักเขาลองไว้นี่ติดไม้
ดูท่านั่ง ดูท่านั่ง ท่านั่ง ไอคนนี้อยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วย
ไอ้มาไงเกียไปก็ดีกันย่ำที่บนนี้ น้าไปดิ้งไปมันเอา เนี่ยบนนี้ได้เลยนี่ นายมาไงกู
แม่ป๊อปไม่ให้เล่นค่ะ แม่ป๊อปกลัวลูก จะ
ไอ้เฮียสั่งเพชรในจอเพชร
นอนถลายลงไปแม่ป๊อปห่วงมากค่ะ ได้ยินเสียงรถไถด้วย เขาพากันร้องเลย เอาดินเข้ามาให้น้องเล่นเฉยๆ
การเจียงกันเจียวเด้อโอเค
ไป ไปเล่นก็ไปเล่นดีๆ
พอกันกี่ละ
เป็นไร
เจียงกันก็ทุกไป เนี่ยติดลาเวลามาคู่ละ ว่าเราพูดแล้วว่าเราว่าคุยเน่าอ่ะ ว่าคะแนนคนเจ้าเวลาเขาอยู่กับเจ้าโน้
อืม ไม่ยอม ไม่ยอม <laughs> ไม่ยอม ไม่ยอม หนูจะเล่น เออ
หรือ วันนี้ไอ้เป็นลูกลังเสื้อเลยนี่ ไอ้ที่ที่เกลวะ ไม่เต้ากินเอาไปกูแย่เนาะ ไอ้ที่ไอ้ที่พลอยตัวบื้อเนี่ย นั่นแหละนั่นก็ได้อยู่ดีกว่าแล้ว เจอกันกูส่งฮะไอ้ก็อยากจูห้องจริง
อืม
ไอ้เนี่ยยามันนะ ที่ไอ้อาที่ไอ้เจ๊เนี่ย ไปเตอรถจะดูเขาดิ
โอ๊ย เต็มหัว
มาครับเลย เตียงแล้วกันก่อนติดก่อนแล้วจะไป ฟองมันหนักนะ ก้อนมือก็ปอห้ามไม่ต้องหรอกเนาะ ห้ามไม่ละ ห้ามมาลองเกี้ยละ ห้ามไม่ลองเดินล่างดูเนาะ เอาอะไรกันล่างห้ามเราอีก เราห้ามเราพกปืนเองเราอ่ะ เนี่ยยายเอาทางไทยโทรศัพท์ไปแล้วก็โทรศัพท์อยู่ เราโก้เองเราห้าโมง อะไรก็เคยดุ้ง มากี้ให้ให้มอเตอร์ไซค์กูเหมือนในโรงเรียนให้ปล่อยอยู่ให้
แม่ป๊อปไม่ให้เล่น แม่ป๊อปไม่ให้เล่น
ได้ตลกก่อนปุ๊บ
ไม่ไม่ยอม ไม่ยอม
เดี๋ยวอยู่ที่ก็ละไม่เราทำได้ที่อันนักที่ก็เล่นคนเองตัว
ไม่ยอมหนูจะเล่นหนูจะเล่นไม่ยอม
ต่อห้อย โอ้ไปเลยเนาะ
มาแล้วค่ะ มาแล้ว
ยังการเกียร์ไปห่วงก่อนนะเนี่ยโอ้ ว่าเลยโตบปรุงเลย
เออ
ก่อนเกียร์เนี่ยขนาดลมอยู่เนี่ยตึกกว่าเลย
<laughs>
ก่อนเกียร์ก็เรียบนอนปล่อยสึกแข็งแรงกันเลย กันว่าบ้าเลือบ้าเลือไปในบ้าบืนน้อยไง อันที่เป็นโรคลอยวอเย่ปืนฮะ โอ้นั่นเลย
ที่ชุบกระแตะเดี๋ยวละ
ก่อนโปรนวากนาก็ตัวด้วยไง
ไปชุบดินแล้วค่ะไปชุบดินแล้วไปชุบแอ่งที่เดิมเขา
นวากนาก็โดนเด้ง บอลรถมานอนตับละ
กลับมาอีกแล้ว
รถเด้งนี้เพื่อนรถลุงไปตับผมเกี้ย
เออน้องทุนหัวจะเล่นด้วย
รถนาวากนาเกี่ยบ้านเราจะโปรนจะแม่เว้ย
ดูนะ ดูนางนั่ง ดูนางนั่ง
รถวากนารับอย่างนี้
เรามาช่วยกันขุดกันดีกว่าช่วยกันขุดดีกว่า
นวาบีซ้ายเลยไง นวาบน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 บีบ วานารับอย่าง เนี่ยซ้ายสุดไกลกันนะวะ พอมันเจ้านะนี่
เอ้ย
พอมวยกับเสียเบียว
เต็มเลย
เสียเบียวก็ไปมาเปิดเกิดละอ๋อโอเคมันก็
กระเด็นออกมาเต็มเลย ตอนนี้ดินเต็มหัวแล้วนะคะต้อง
ก็รถวากนาเลย
ดูนางนั่งโอ้
นอนวากนาเด้ง
ดูนางนั่งทุกคน
พนักงานบีโบ ก็รถบิ๊กเนี่ย ไปไง เปิดลารถเราแล้ว ปรับเละออกไป
เย็น
ลูกน้องเราจองไว้ที่เราหลอกผู้นำเสือเนี่ย ลารถไปไปเยี่ย ตัวน้ำมันโฟยออกห่างไปฟื้น ไปอ่ะจริงใส่พระแล้วว่ากันก็ใส่เลย บนนอนเจียเจียงจู้ ว่าบุญแต่ดองให้เฮ้ยนี่ พอมากี้พอมาคราว เอาอ่อนว่าจุดจุดว่า เยี่ยม
แม่ป๊อบเรียกแล้วค่ะแม่ป๊อบเรียกแล้ว ไม่สนใจ <laughs>
ตู้cái nào lấy cái máy gì à như thế kia nào tu vì ai cứ phút là cái ai cứ khang phút nó là cái là cái nhà tư nó tiền là vô long quá cái này là chỉ bay là ca nó vô của anh nó
ไอ้แกนนึง <laughs>
อาเจติพัดแล้วปลากินโบนน้องไปอดิกเลยบาดือ นะ นะรอขมุนโบเดียว
เออ เออเดี๋ยวนอนด้วยกัน
โทรศัพท์จะคุ้มค่าบ้านนี่
เอ๊ะวีกับวีกับกุ้มล่ะ <laughs> โอ้เขาเตะหัวลิ้นด้วยเมื่อกี้ เตะหัวเตะหัวเตะหัวพี่ทำไม <laughs> หมั่นไส้มั้งนั่นเมื่อกี้ทำน้องโพด แม่เรียกแล้วแม่เรียกแล้ว <laughs> ไม่สนใจทำไมไม่สนใจแม่เลย แม่เรียกแล้วนั่น โอ้ยโอ้ย อุ้ย แม่เรียกแล้ว อุ้ยไปแล้วไปแล้ว ไม่ยอมหนูจะเล่นหนูจะเล่น ค่ะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ป๊อบน้องอลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ วิ่งอีกแล้ว